สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนนะคะในยามเช้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตที่จะมารายงานข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับความคืบหน้าของข่าวของคุณอ้นเนาะที่ผ่านมาเคยมีการรายงานข่าวของคุณอ้นในลักษณะแบบนี้หลายครั้งแต่ว่าจะเป็นลักษณะของคนไทยเนาะก็เท่าที่มี่เคยรายงานนะคะก็จะเป็นข่าวของ นายแบบชาวไทยที่ชื่อยีนแล้วก็เป็นองครักษ์ของคุณอ้นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นครั้งที่2ที่เดินทางมาหรือเปล่า แล้วก็มีการแฉกันอย่างมากมายผ่านทางด้าน Twitter นะคะมีการปล่อยคลิปข้อมูลมีการปล่อยข้อมูลที่ไม่ค่อยจะดีงามเท่าไหร่มีการพัวพันไปถึงแก๊งค้ายอยักษ์ ค้าซอโซ่ที่พัวพันไปถึงข้ามชาติเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็จะมีคลับที่เป็นพวก LG ทั้งหลายที่เขาติดต่อไปถึงทางต่างชาติด้วยดังนั้นมันก็เชื่อมโยงไปที่ดาราพิธีกรดังผู้ชายอีกท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ในแก๊ง LG ด้วยกันเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็มองว่ามันเป็นลักษณะของเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า ซึ่งอาจจะฉกฉวยโอกาสอันนี้เราก็ไม่อยากไปช่วยกระพือข่าวในครั้งนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรต่อมาก็มีข่าวว่ามีคนเข้ามาพัวพันกับคุณอ้นอีกโดยที่ว่าคุณอ้นได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ออกต่างจังหวัดไปเยี่ยมเยียนไปประสานงานอะไรมีตอนนั้นมีการออกหนังสือเวียนด้วยนะคะมี่จำได้เพราะว่ามี่ก็ได้พูดไปเหมือนกันว่ามีหนังสือจากทางหน่วยราชการเนี่ยแหละขอความร่วมมือให้มีการรับเสด็จคุณอ้นบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเราจะต้องพูดคำราชาศัพท์อันนี้ก็เป็นการสนองตอบนะเพราะหลายๆคนเขาก็ชอบนะในการพูดแบบนี้แต่จริงๆแล้วก็คือการไปปฏิบัติภารกิจธรรมดานี่แหละค่ะบางครั้งก็อาจจะมีการแซวคำว่าเสด็จทั่วแคว้นแดนถิ่นบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นการไปออกนอกรอบนะเหมือนที่เราได้เห็นแหละว่าคุณอ้นก็ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปพบปะผู้คนต่างๆไปหาประชาชนอะไรต่างๆแต่คุณสังเกตไหมคะ ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีพวกคนที่มาคอยรับใช้คุณอ้นมีคนมาคอยถือรองเท้าให้เหมือนตอนครั้งที่ไปออกภาคสนามที่จังหวัดเชียงรายน้ำท่วมเชียงรายจำได้ใช่ไหมคะไปแจกข้าวของอะไรพวกนี้สังเกตไหมคะว่าจะมีคนรายล้อมอยู่รอบตัวของคุณอ้นเสมอไม่ว่าจะเป็นคนหัวเกรียนหรือว่าเป็นคนที่พี่นอกพี่เทาเมื่อครั้งที่ไปช่วยเหลือ น้ำท่วมเชียงรายเนี่ยก็จะมีคนคอยถ่ายรูปของคุณอ้นอยู่รอบๆตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้อะว่ามันจะต้องมีคนเข้าหาคุณอ้นเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทางสำนักพระราชวังส่งมาหรือเปล่า อันนี้คือคำถามนะคะ มี่ไม่ได้ confirm ว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นคำถาม เพราะว่าจากอากัปกิริยาที่เราเห็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหัวเกรียนบ้าง อากัปกิริยาก็ดูพินอบพิเทา ก็น่าจะได้รับไฟเขียวมาจากทางข้างใน แต่ในคำว่าข้างในนี้ มี่ไม่ได้หมายถึงว่าเสด็จพ่อส่งมาหรืออะไรนะ แต่เรากำลังมองว่าน่าจะเป็นพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ พวกองคมนตรีที่พยายามที่จะประสานงานหรือว่าพยายามที่จะอำนวยความสะดวก คือเราก็มองอะนะว่าองคมนตรีเขาก็มีหน้าที่ในการทำทุกอย่างเพื่อที่จะ support ให้ทางราชวงศ์จักรีนั้นสามารถอยู่ยั้งยืนยงไปได้ ดังนั้นมี่เคยฟังจากทางอาจารย์สมศักดิ์นะว่าหน้าที่ขององคมนตรีก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ราชบัลลังก์หรือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีความเข้มแข็ง ดังนั้นมันไม่แปลกเลยกับการที่เขาจะพยายามควานหา choice ใหม่ๆ หรือว่าทางเลือกหรือว่าทางรอด ที่มันจะสามารถทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นไม่สั่นคลอน ที่ผ่านมาเราเคยพูดถึงอุบัติเหตุครั้งสำคัญในปีพ.ศ. 2565 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ 14 หรือ 15 ธันวานี่แหละ ที่มีข่าวขององค์พาประชวร จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ไม่มีใครเคยเห็นองค์พาได้ออกงานอีกเลย ทำให้ประสบนิกรชาวไทยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแล้วตกลงใครจะได้ขึ้นมาเป็นมกุฎราชกุมาร ใครจะขึ้นมาเป็นว่าที่แคนดิเดตรัชกาลที่ 11 องค์พาน่าจะได้รับการวางตัวมาอย่างยาวนาน แต่พอมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนถอดใจ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการประกาศเป็นข่าวใหญ่ก็ตาม ส่วน choice ต่อมาก็เป็นองค์ทีปังกร องค์ทีปังกรก็ยังไม่ได้รับการประกาศ แต่ก็มีข่าวเช่นกันว่าในปีหน้าก็น่าจะมีการสถาปนาเมื่อครบ 20 พรรษา แต่ด้วยความไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยทำให้มีข่าวออกมาด้วยว่า ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าทางองคมนตรีก็อาจจะมองหา choice ใหม่ๆเพื่อเตรียมเอาไว้สำรอง อย่างในกรณีขององค์ชายทั้ง 4 ท่านก็เห็นได้ชัดนะคะว่าก็เป็น choice อีก choice หนึ่ง ซึ่งเป็นพระโอรสหรือว่าลูกชาย 4 คน ซึ่งถึงแม้ว่าจะถูกเนรเทศออกไป แต่ก็เคยเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ดังนั้นมีข่าวออกมานะคะว่าองคมนตรีก็อาจจะ support อยู่ลึกๆ support อยู่ทางด้านหลัง ดังนั้นการที่เราเห็นข้าราชบริพารนะคะหรือว่าคนที่ออกมากราบกรานพินอบพิเทา ทางคุณอ้นมีการถือรองเท้าให้ใส่รองเท้าให้คอยดูแลความเรียบร้อย ก็น่าจะเป็นคนที่องคมนตรี ส่งมาเพื่อที่จะดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไม เวลาที่คุณอ้นไปปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีคณะใหญ่จะไม่เหมือนกับคุณอ่อง แล้วก็เมื่อครั้งนั้นนะคะที่มีการเดินทางออกไปที่ต่างจังหวัด ก็หลายเดือนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีหาข้อมูลเจออีกครั้งหนึ่งก็จะนำมาลงให้ ทุกคนได้ทราบ แต่ว่าอันนี้เล่าคร่าวๆ ก็คือณตอนนั้นก็ออกไปต่างจังหวัด โดยก่อนหน้าที่จะออกไปก่อนหน้าที่จะถึงวันเดินทาง มันก็มีหนังสือเวียนหลุดออกมาว่า ขอความร่วมมือจากหน่วยงานราชการในการต้อนรับทางคุณอ้นเนี่ยแหละที่ได้เดินทางไป แต่มันก็มีรายชื่อของคนที่ประสานงานให้กับคุณอ้น ก็แสดงว่าเป็นคณะของคุณอ้นเนี่ยแหละในการอำนวยความสะดวก แต่ไปไปมามามันกลับกลายเป็นมีชื่อในอินเทอร์เน็ตจากการที่ไปสืบค้นของทางตลาดหลวงของคุณเชอ ก็ไปพบว่าไปพัวพันกับคดีการฉ้อโกงหรือว่ามีปัญหา เป็นชื่อที่มี blacklist ในอินเทอร์เน็ต ก็เลยทำให้มีคนเขาสงสัยว่า เอ๊ะ เราไม่เข้าใจเลย ทำไมคนที่รายล้อมรอบตัวของคุณอ้นนั้นล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยมิจฉาชีพ ก็เลยไม่เข้าใจ เพราะว่ามันซ้ำซ้อนมาหลายครั้ง พอมาครั้งนี้นะคะ เป็นการเปิดข้อมูลจากทางคุณ Andrew ซึ่งเป็นอดีตนักข่าว แต่ปัจจุบันนี้เขาก็ได้อยู่นอกประเทศไปแล้วเนาะ ทีนี้เขาก็ได้มีการเปิดโปงเมื่อสักประมาณ 2 วันที่ผ่านมา ว่าเป็นการแจ้งเตือนว่านี่คือการหลอกลวง ชายผู้นี้คนที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอนะคะ เป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อ น่าจะเป็นเซตเดียวกับของคุณอ้นเนี่ยแหละ เพราะลายผ้าลายเดียวกันเลย เป็นชายชาวต่างชาติที่มาใกล้ชิดกับคุณอ้น จะเดินตามไปแทบจะทุกหนทุกแห่งในระยะหลังๆมานี้ โดยคุณ Andrew เขาไปสืบค้นข้อมูล และเขาคาดว่าชายคนนี้จะเป็นชาวต่างชาติที่ทำธุรกิจในจังหวัดภูเก็ตหรือเปล่า หรืออาจจะมีธุรกิจอะไรที่มันเป็นสีเทา หรืออาจจะไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ในจังหวัดภูเก็ต อาจจะเรียกตัวเองว่าไมค์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่รักสุขภาพ เป็นผู้ชายที่สุขภาพดีในวัยชรา โดยทางคุณ Andrew ได้เปิดเผยว่าเขามีการเข้าหา ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติตีสนิท โดยเฉพาะคนที่มีฐานะร่ำรวย เพื่อที่จะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของเงิน อาจจะมีการขอบริจาคในนามของคุณอ้นวัชเรศร เพื่อนำไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณอ่อง หรือว่าหมออ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงได้เอาคุณอ่องนี้ไปอ้าง หรือว่าเขาอาจจะทราบข้อมูลว่าคุณอ่องนั้น มีการเจ็บป่วย แต่จริงๆแล้วตอนนี้คือคุณอ่องเขาผ่าตัดอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าคือตามข่าวของคุณ Andrew เขาแจ้งมาแบบนี้นะคะว่าขอเตือนเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลที่ต้องสงสัย ว่าน่าจะมีในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยแหละ มีการเปิดรับบริจาค หรืออาจจะได้มาแบบเสน่หา ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะตอนนี้เขากำลังฮิตในเรื่องของการมีรายได้จากความเสน่หาส่วนตัว ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณ Andrew ต้องการจะสื่อว่ามันมีข่าวออกมาว่าผู้ชายคนนี้ ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาค แล้วก็เชื่อมโยงไปที่คุณอ้นด้วย อย่างไรก็ตามจากการสืบเสาะข้อมูลของคุณ Andrew ยืนยันได้ว่าท่านอ๋องนั้นไม่เคยได้รับเงินจากคุณไม้ในกรณีนี้เลย ซึ่งเราก็มั่นใจเหมือนกัน เพราะตลอดเวลานะคะจำได้เลยที่มีทำข่าวของคุณอ่อง คุณอ่องจะยืนยันเลยว่าคุณอ่องนั้นจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ เรายังเคยนำมาเปรียบเทียบกันเลยว่า ของคณะคุณอ้นเนี่ยมีคน support มีคนดูแล เราถึงได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องขององคมนตรี ที่เขาน่าจะ support อยู่ด้านหลังของคุณอ้นหรือเปล่าทำให้คุณอ้นนั้นมี connection มาก และอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตี จะเรียกได้ว่าเป็นลูกคนแรกมันก็ไม่ใช่อะเนาะเพราะว่าคุณอ้นนั้นเป็นคนที่สองคุณอ้วนนั้นคือคนที่หนึ่งแต่ว่าคนที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่เคยมายุ่งเกี่ยวอะไรในประเทศไทยนะคะ ดังนั้นคนที่ริเริ่มที่จะเข้ามาในประเทศไทยนั้นบุกเบิกก็ต้องเป็นคุณอ้นเนี่ยแหละทำให้หลายๆคนก็จับตามองรวมทั้งเราก็มองว่าองคมนตรี ก็คงจะมองว่าคนที่เป็นแคนดิเดตมากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณอ้นเนี่ยแหละ เพราะว่าคุณอ้นนี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะ บางคนเขาก็จะแซวนะว่า มีความกระหายมง อยากจะกลับมาเป็นเจ้าชายในประเทศไทยตลอดเวลา อันนี้คือข่าวก่อนหน้านั้นนะ ในขณะที่ว่าพี่น้องคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคุณอ่องเขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย คุณอินนี่ยิ่งแทบไม่มีข่าวเลย ส่วนคุณอ้วนก็มีครอบครัวที่ดีไปแล้ว มีหน้าที่การงานที่ดี เขาก็ไม่เคยมาสนใจ มีภรรยาอย่างเป็นทางการด้วย ดังนั้นคนก็เลยมองนะคะว่าคุณอ้นเนี่ย ด้วยความที่ตัวเองนั้นอยากจะกลับมาสู่ราชบัลลังก์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ครั้งเนี้ย ก็เป็นการเปิดตัวว่าตัวเองนั้นจะกลับมาทวงบัลลังก์ก็เลยทำให้ได้มีการติดต่อประสานงานกับทางองคมนตรีหรือเปล่า อาจจะมีการเชื่อมโยงกันนะคะว่ามันก็เป็นช้อยส์ที่ดีในการจะเข้ามาเป็นตัวเลือก หรือว่าเป็นแผน B หรือเปล่าที่เอาไว้สำรองเผื่อมันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร แล้วการกลับมาของคุณอ้นนั้นก็ยิ่งสร้างความ เขาเรียกอะไร popular หรือเปล่า ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ดูมีความคลึกครื้น เพราะเราเคยพูดไปแล้วเนาะว่าส่วนขององค์ทีเนี่ยคือเวลาปฏิบัติภารกิจอะไรต่างๆก็จะเห็นนะคะว่า พสกนิกรก็แซ่ซ้องสรรเสริญเนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยความที่องค์ทีนั้นเหมือนกับจับต้องไม่ได้อะคือการพูดคุยการสนทนาอะไรมันก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวที่ต่อเนื่อง ดังนั้นมาแล้วแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ประชาชนกราบไหว้เสร็จแล้วก็เดินทางขึ้นรถตู้กลับไป แต่ในขณะที่ว่าคุณอ้นเนี่ยประชาชนสามารถจับต้องได้ สามารถพูดคุย สามารถโอบกอด สามารถ ถ่ายรูปซบนู่นซบนี่ได้ คือเหมือนกับว่าประชาชนก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหติดดินจังเลย อยากจะให้เป็นคนนี้ และแถมพูดจากันได้อะ คุยกันได้เป็นเรื่องเป็นราว คุณป้าย่ายายกมือไหว้อะไรแบบนี้ ในขณะที่องค์ทีไม่ได้เป็นแบบนี้ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไม คนบางกลุ่มกลุ่มใหญ่มากเลยที่ยังคงสนับสนุนคุณอ้นให้ขึ้นราชบัลลังก์นะคะ โอเคเรากลับมาที่เรื่องเดิม คุณ Andrew ก็มองว่าลักษณะแบบนี้มันไม่ชอบมาพากล เพราะมันเป็นการแอบอ้างไปถึงคุณอ้น คุณอ่อง แล้วแน่นอนนะคะ มันก็จะทำให้คุณอ่องกับคุณอ้นนั้นมีความเสื่อมเสียด้วย อันนี้เสื่อมเสียอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอ้นไม่เคลียร์ตัวเอง ก็จะกลายเป็นว่าคุณอ้นนั้นเป็นหนึ่งในตัวละคร เป็นหนึ่งในขบวนการถูกไหมคะ เพราะว่าเวลาเขาเหมาเนี่ยเขาเหมารวมนะ มันก็เหมือนอย่างตอนนี้คุณตั้ม เห็นไหมคะว่าก็มีคนพยายามเพ่งเล็งว่าทนาย Dream Team เป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า มีการตบทรัพย์ร่วมกันไหม เป็นแก๊งเดียวกันอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกัน 8 คน เป็นไปได้เหรอที่คุณไม่รู้ไม่เห็น เห็นไหม อันนี้มียกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลย ว่าถ้าคุณอ้นคุณอ่องไม่ออกมาเคลียร์ตัวเอง หรือยังไม่ดีดตัวออกมาเนี่ย คุณอ้นคุณอ่องก็จะกลายเป็นขบวนการนี้แหละ ว่าคุณไปตบทรัพย์ชาวบ้านไปตบทรัพย์คนอื่นเขาเพื่อที่จะเอาเงินบริจาคนั้นมาใช้มากินหรูอยู่ดี อันนี้มีแค่ยกตัวอย่างนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือคำเตือนของทาง คุณ Andrew ซึ่งคุณ Andrew ก็ไปเสาะแสวงหาข้อมูล บอกว่ายืนยันเลยว่าคุณอ่องนั้นไม่เคยได้เรียกร้องเงิน ไม่เคยได้รับบริจาคเงินใดๆ และเราก็เชื่อด้วยเพราะว่ามีบอกไปแล้วนะว่าตลอดเวลาคุณอ่องจะพูดว่าเขา ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของตัวเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั๋วเดินทาง ค่าโรงแรม ค่ากิน ค่าอะไร ก็เลยไม่เข้าใจว่าการที่คุณอ๋องพูดแบบนี้กำลังจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบหรือเปล่าว่าในขณะที่เขาจ่ายเองทั้งหมด support ตัวเองทั้งหมดแต่ของคุณอ้นนั้นไม่ใช่ คุณอ้นนั้นมีคน support ต่างหาก อันนี้ก็คือความต่างนะคะของ connection ของสองคน เห็นได้ชัดเลยว่าของคุณอ้นนั้นก็คือจะมีคน support มากกว่า แล้วทำให้คุณอ้นนั้นสามารถได้รับการปลดหนี้แสนเหรียญยังไม่พอยังมีบ้านเรือนไทยริมน้ำด้วยนะคะโอเคต่อมา คุณ Andrew ก็ได้ให้ข้อมูลนะคะบอกว่ายืนยันเลยว่าคุณอ่องนั้นไม่ได้ข้องเกี่ยวในเรื่องของการเรียกรับเงินไม่เคยเรียกร้องหรือว่าไม่เคยสั่งให้ผู้ชายคนนี้นะคะมาขอรับบริจาคแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้นะคะที่ชื่อว่า Michael Lathigee เขาจะเรียกตัวเองสั้นๆว่าไมค์ ถ้าคุณไมค์คนนี้ได้ติดต่อคุณหรือว่าขอรับบริจาคเงินจากคุณหรือว่าคุณตกเป็นเหยื่อของเขาแล้วหรือสมมุติว่าคุณเคยหลงเชื่อเขาแล้วบริจาคเงินให้กับเขาไปแล้ว อันนี้ถือว่ามีความน่าจะเป็นไปได้เลยนะคะเพราะว่าเขาไปออกงานคณะเดียวกับคุณอ้นเห็นไหมคะเดินตามเดินคู่กันบางคนเขาก็จะนับหน้าถือตานะคิดว่าโอ้เป็นคนมาจากองค์กรอะไรหรือเปล่ามาช่วยเหลือคุณอ้นแล้วเกิดมีความศรัทธาต่อคุณอ้นต่อคุณอ่องแล้วก็เลยอยากจะช่วยสมทบอยากจะฝากไปอยากจะ ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาค ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะอันนี้ก็ถือว่าอันตรายด้วยเช่นกันก็ฝากเอาไว้นะคะนี่ก็เป็นข้อมูลของทาง คุณ Andrew ซึ่งในภายหลังคุณ Andrew บอกนะคะว่าสุดท้ายก็ได้พบข้อมูลแล้วได้พบตัวตนแล้วว่าสรุปเขาเป็นมิจฉาชีพชาวแคนาดาที่ชื่อเต็มว่า Michael Lathigee เขาเป็นนักต้มตุ๋นชาวแคนาดาที่มี ข่าวถึงหนี้สินกับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์บริติชโคลัมเบียเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วหลังจากนั้นทางคุณ Andrew ก็พยายามที่จะขอข้อมูลชาวต่างชาติหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะคะใครที่จะสามารถส่งต่อข้อมูลของชายคนนี้ให้ทราบข้อมูลได้ก็ขอความร่วมมือแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแต่หลังจากที่เราไปเสาะแสวงหาข้อมูลทางด้านอินเทอร์เน็ตนะคะก็ปรากฏว่าเราก็ไปเจอข้อมูลอันนี้ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเข้าข่ายเพราะเราเข้าไปดูนะคะในเว็บบอร์ดเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ในปี 2023 เขาก็มีแจ้งเลยนะคะว่าทาง BCSE มีการเรียกเก็บเงินนะคะจำนวน 350,000 เหรียญสหรัฐจากผู้ฉ้อโกงหลังจากชนะคดีความอันยาวนานในสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็เป็นบทความนะคะที่ลงเอาไว้ในวันที่ 17 เมษายน ปี 2023 ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ หรือว่าไม่เชื่อสามารถไปตามหาอ่านได้ อันนี้เราจะดูคร่าวๆนะคะ แจ้งคร่าวๆนิดหนึ่ง ก็น่าจะเป็นแหล่งข่าวจากแคนาดานะคะ เพราะว่ามีการลงเอาไว้ว่าที่แวนคูเวอร์ Michael Lathigee ผู้ฉ้อโกงได้จ่ายเงิน 350,000 เหรียญสหรัฐ ให้กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แห่งบริติชโคลัมเบีย เพื่อชำระเป็นเงินบางส่วนสำหรับเงินหลายล้านเหรียญสหรัฐ การชำระเงินนั้นเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงระหว่าง BCSC และ Lathigee ซึ่งยังคงกำหนดให้เขานั้นต้องปฏิบัติไปตามเงื่อนไขทุกประการ รวมทั้งการส่งแบบฟอร์ม การเปิดเผย การเข้าถึงข้อมูลทางด้านการเงิน ที่ได้รับการรับรองทุกไตรมาส คณะกรรมการ BCSC ได้ค้นพบในปี 2014 ว่า Lathigee นั้นมีการระดมทุนจากนักลงทุน แล้วเข้าข่ายว่าน่าจะเป็นการฉ้อโกงถึงหลายล้านดอลลาร์ โดยไม่ได้มีการแจ้งให้พวกเขาได้ทราบเกี่ยวกับสถานะทางด้านการเงินของบริษัทที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา Lathigee เป็นชาวเมืองแวนคูเวอร์ที่ย้ายไปอยู่ที่ลาสเวกัส ไม่ได้มีการจ่ายเงินจำนวนถึง 36.7 ล้านเหรียญสหรัฐ ที่เขาได้คงติดค้างเป็นหนี้เป็นสินอยู่กับทาง BCSC ดังนั้น BCSC จึงได้ยื่นฟ้องเขาในรัฐเนวาดา โดยขอให้ศาลในรัฐเนวาดาได้รับรองเงิน 21.7 ล้านเหรียญสหรัฐ ที่เขาจะต้องจ่ายเป็นค่าปรับที่มีการบังคับใช้กับเขา ซึ่งความพยายามดังกล่าวได้สิ้นสุดลงด้วยคำตัดสินที่เป็นเอกฉันท์ของศาลสูงสุดของรัฐสำหรับ BCSC อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะที่เราไปเจอมา ดังนั้นในส่วนที่คุณ Andrew ได้นำมาเสนอนั้น มันก็มีความน่าจะเป็นไปได้ ทีนี้เพื่อนๆเห็นถึงภัยอันตรายที่กำลังกล้ำกลายเข้ามาไหมเอ่ย การที่เขาอาศัยจังหวะนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเขารู้จักกับคุณอ้นผ่านใคร แล้วเขาเข้าถึงตัวคุณอ้น สามารถไปปฏิบัติภารกิจหรือว่าไปออกงานร่วมกันได้ มันเป็นดาบสองคมนะ เขาสามารถที่จะเอาภาพที่เขามีความใกล้ชิดกับคุณอ้นนั้นไปต่อยอดได้ ถูกไหมคะ สมมุติเขาไปอ้างกับคนอื่นว่าเนี่ยเขาเป็นคนของคุณอ้นนะ ขอความร่วมมือเนี่ยขอกำลังทรัพย์ในการสนับสนุนช่วยเป็นสปอนเซอร์หน่อย ขอน้ำสินน้ำใจอะไรแบบเนี้ย แน่นอนนะคะว่ามันจะสร้างความเสื่อมเสีย แล้วอย่างในเคสเนี้ยสมมุติว่าทุกคนได้ทราบแล้วว่าผู้ชายคนนี้ที่เดินตามคุณอ้นกลับกลายเป็นคนที่มีคดีฉ้อโกงติดตัวเนี่ย คุณคิดว่าคนอื่นๆสายตาที่มองคุณอ้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปไหม เหมือนที่เราได้รายงานไปว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีของนายแบบสาวที่ชื่อยีน คนนั้นก็หนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาก็มีคนหนึ่งที่คอยประสานงานให้กับคุณอ้น ก็เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพ พอคราวนี้มาอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพ อันนี้ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจก็ลองไปช่วยกันค้นหาข้อมูลก็ได้ค่ะ ส่วนทางคุณ Andrew เราก็มองว่าคุณ Andrew ก็คงจะไม่ปล่อยผ่าน คงจะไปเสาะแสวงหาข้อมูล ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้านะคะ เราในฐานะของสื่อเราก็จะนำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังกันละกัน แต่ณตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ใกล้ชิดกับคุณอ้น หรือว่าทราบว่าผู้ชายคนนี้คือใคร ก็ยังไงก็ฝากไปบอกคุณอ้นนิดนึง เพราะว่าถือว่าอันตรายนะคะ มันก็จะทำให้เสื่อมเสียกันไปทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะคะที่เรานำมาฝากกัน ดังนั้นเพื่อนๆนะคะ ถ้าได้รับฟังแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดว่าในกรณีนี้อะไรเกิดขึ้น แล้วคุณคิดว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป คุณคิดว่ามันจะส่งผลเสียกับคุณอ้นบ้างหรือไม่ ก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ